น้องสาวคนเล็กของครอบครัวอากาอกิวันนี้ไซตาเมะขอ,อนําเสนอเรื่องราวของ <S S เซระมาซุมิไซตาเมะแหล่งรวมคนรักอนิเมะเซระมาซุมินักเรียนมัธยมปลายของเทตันอายุ17ปี ซึ่งเธอนั้นปรากฏตัวครั้งแรกในโคนันปีที่14ตอนที่697การแข่งขันคดีที่โรงแรมผีสิงซึ่งเธอนั้นปรากฏตัวมาในฐานะนักสืบที่มีความสามารถในการต่อสู้ซึ่งเธอนั้นเป็นคนที่มีรูปร่างเหมือนผู้ชายทําให้คนที่พบเจอมักจะคิดว่าเธอเป็นผู้ชายอยู่เสมอเนื่องจากความห้าวหาญบวกกับหน้าอกที่แบนราบเซรามาซึมิเป็นน้องสาวคนสุดท้องของอากาอิชูอิจิเธอและครอบครัวย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นตั้งแต่เมื่อ1 7ถึง18ปีที่แล้วจากจดหมายของผู้เป็นพ่อเพื่อความปลอดภัยของครอบครัวและแแนนนน่นน่่่อออวาาาาตตัตั้้งงมมมมซิเเเเกกดธ็ยยไคจห พ่อเธอเลยเพราะพ่อของเธอนั้นก็หายตัวไปอย่างลึกลับตั้งแต่เมื่อราว1 7บถึงปีนั่นเองปัจจุบันเธอนั้นอาศัยอยู่ที่โรงแรมกับคุณแม่ที่ตัวหดนเล็กลงและกําลังสืบหาตัวของคนที่ทำยาแก้ผิดเพื่อจทำให้แม่ของเธอนั้นกลับคืนร่างเดิมและเธอก็สนใจในตัวของไฮระเราคิดว่าไฮระนั้นน่าจะทําให้ความปรารถนาของเธอและแม่เป็นจริงด้านบุคลิกนิสยัยเซรามาซึมินั้นเป็นคนที่ลาดเลงเข้ากับคนง่ายและเป็นที่ชื่นชอบของเพื่อนในห้องเรียนซึ่งทุกคนยกให้เธอเป็นนักเญิรณ์้ออยย่่าางแมนนกกจ เซระมาซุมิก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่รู้ตัวจริงของโคนันด้วยเหตุผลที่ว่าเธอนั้นเคยเห็นแม่ของตัวเองตัวหดเล็กลงมาก่อนรวมถึงการเป็นนักสืบที่ฉลาดบวกเข้ากับการที่เธอนั้นชื่นชมคุดโดชิจิมาตั้งแต่เมื่อ10ปีก่อนแล้วโดวยในตอนนั้นที่พวกเขาได้มีโอกาสพบกันที่ทะเลเธอได้บอกชิจิว่าชิจินั้นเป็นเหมือนกับพ่อมดที่สามารถขี่ค่ายคาดีได้แถมยังสามารถทําให้พี่ชายของเธอยิ้มออกมาได้อีกด้วยนอกจากนี้เซระมาซุมิยังมีความตั้งใจแน่วแน่ว่าเธอนั้นจะล่าเลงอยู่เสมอเพราะเธออยากทําให้้้้้พีี่่ชาายยยขออออองงเเธธนนัิมใหไดก สวมหมวกเหมือนกับพี่ชายเพื่อใช้เป็นตัวแทนของพี่และเมื่อเธอไขคดีไม่ออกหรือต้องการคำปรึกษาเธอก็มักจะเมลไปหาพี่ชายคนหล่ออย่างให้ได้ด่าชูคิจิอยู่เสมอซึ่งเขานั้นก็ช่วยเหลือเธอได้ดีอย่างเสมอมาถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ได้อยู่กับพี่ชายทั้งสองอยู่ก็ตามก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเซระมาซุมิที่เราหยิบมาเล่ากันในวันนี้คาดตกอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับไซตามะในทุกช่องทางด้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่หมอ,อน สวัสดีครับ